ข้าวทอดค่ะ อาหารว่างอย่างหนึ่ง คล้ายๆปอเปี๊ยะอร่อยมากกรอบนะคะ วิธีทำก็ง่าย เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมของข้าวทอดกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีหนึ่งก็คือข้าวนะคะ สองก็คือ ไก่สับนะคะ หรือใครจะใช้เป็นหมูหรือว่าอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ แล้วก็มีถั่วลิสงป่นนะคะ คั่วแล้วก็ป่นให้ละเอียดนะคะ แล้วโดยสำคัญก็คือมีแผ่นปอเปี๊ยะนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะแบบนี้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครหาซื้ออย่างนี้ไม่ได้ก็สามารถซื้อได้อย่างที่เขาแช่แข็งเอามาทำอย่างนั้นก็ได้ค่ะ นะคะ แล้วก็มี น้ำตาล น้ำปลานะคะ รากผักเทียม รากกระเทียมพริกไทย รากผักชีนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ สักสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ กระเทียมพริกไทย รากผักชีลงไปนะคะ ผัดให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่ไก่นะคะ ของป้าเป็นไก่สับนะคะ ก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ น้ำตาล แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ถั่ว ถั่วนี้คั่วเองนะคะ จะได้หอม พอเสร็จเราก็ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ นะคะ สัดส่วนป้าลงเอาไว้นะคะ ดูท้ายคลิป ผัดให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันแล้วก็ปิดไฟค่ะ เดี๋ยวรอให้เย็นแล้วเราก็มาห่อด้วยกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ข้าวก็เย็นแล้วนะคะ เราก็มาห่อกันเลยค่ะ นะคะ ตักข้าวมาใส่ พับลงไปนะคะ พับซ้าย พับขวา เบาๆนะคะ ไม่ต้องกดแน่น แล้วเราก็ทา ไข่ลงไป นี่ค่ะ มันจะมีลักษณะคล้ายเหมือนกับปอเปี๊ยะอะค่ะ แต่ว่า เราใช้ข้าวใช้ถั่วแล้วก็ใช้ไก่ใส่ลงไปเนี่ย เวลาทอดมามันก็จะหอมอร่อยมากนะคะ ก็เป็นอาหารว่างอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเราสามารถทำได้ง่ายๆ ได้อุปกรณ์ในบ้านนะคะ ติดให้แน่นนิดนึง เดี๋ยวทอดแล้วมันจะได้ไม่หลุด แผ่นอย่างนี้ เอ่อ แผ่นโรตีอย่างนี้เนี่ย ถ้าสมมติเราอยู่ใกล้ตลาดเนี่ย เราก็จะหาซื้อได้ง่าย แต่คนบางทีอยู่ไกลจาก ชุมชนนะคะ ที่แหล่งที่เขาทำไม่มีเนี่ย ป้าก็คิดว่าซื้อในแมคโครจะมีแผ่น โรตีอย่างนี้ขาย แต่ว่าเป็นแบบแช่แข็ง อันนั้นก็ใช้ได้ค่ะ แต่ก็อาจจะราคาแพงกว่าอันนี้ อันนี้ก็ถูกซื้อมาประมาณ ป้าซื้อมาหมดนี่ก็ยี่สิบบาทเองนะคะ แล้วก็มีไก่มีอะไรอยู่ในตู้เย็น แล้วก็เอามาสับทำนะคะ ถ้าใครชอบหมูก็ ก็ใส่หมูได้เลยนะคะ ก็พับแบบนี้ไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวอีกแผ่นหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาทำ ทอดกันนะคะ ทำให้เด็กๆทานได้ค่ะแล้วก็ปีใหม่ งานเลี้ยงหาของใกล้ๆบางทีช่วงนี้เราออกไปข้างนอก ไม่สะดวกเราก็ทำอาหารง่ายๆนะคะ ราคาไม่แพง และกินแล้วอร่อยนะคะ ป้าก็ทำทานได้แต่ถามว่าห่อชำนาญไหมก็ไม่ได้ชำนาญนะ ห่อให้มัน ติดแล้วก็ทอดได้นะคะ กันมันหลุด นะคะ เดี๋ยวป้าห่อให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทอดกันนะคะ เตรียมน้ำมันให้ร้อนนะคะ ร้อนแล้วก็ปรับไฟให้อยู่กลางๆนะคะ จะได้ไม่ร้อนจัดมากนะคะก็ใส่ลงไป นะคะ ข้าวทอดอย่างเงี้ยเด็กๆจะชอบค่ะแล้วโดยเฉพาะน้ำจิ้มเนี่ยก็ไม่ต้องเสียเวลาค่ะสามารถใช้ได้น้ำจิ้มจิ้มได้สองแบบก็คือน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ ของป้านี่ก็ทำเป็นน้ำจิ้มเอ่อไม่ได้ทำด้วยซื้อมานะคะ บ๊วยแล้วก็ ใส่แครอทลงไปนิดนึงหรือถ้าใครมีเอ่อเป็นน้ำจิ้มไก่ หวานๆนะคะของน้ำจิ้มไก่แม่ประนอมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของป้านะคะ